สวัสดีครับน้องๆครับพี่ปิยวัชน์ คงอินทร์หัวหน้าส่วนกิจการนักศึกษาขอต้อนรับน้องใหม่ประจำปีการศึกษา 2564 ในโอกาสที่มาเป็นสมาชิกใหม่ของรั้วแสกม่วงนะครับ ส่วนกิจการนักศึกษาก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่จะมีบทบาทในการดูแลชีวิตของน้องๆที่มหาวิทยาลัยให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับแต่วันนี้จะคุยกันสัก4เรื่องก่อนที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องด่วนๆเรื่องจำเป็นที่น้องปีหนึ่งควรรู้นะครับเรื่องที่1ครับเรื่องของทุนการศึกษาน้องๆหลายคนถามกันมาเยอะว่ามาเรียนที่วลัยลักษณ์แล้วเนี่ยมีทุนอะไรบ้างเรื่องกยศจะกู้ได้อย่างไรต้องทำอย่างไรปีนี้เป็นปีพิเศษด้วยครับเอาเรื่องกยศก่อนปีนี้กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษามีการเปลี่ยนระบบให้ทันสมัยสะดวกรวดเร็วมากขึ้นเขาเรียกว่าระบบการให้เงินยืมกู้เพื่อการศึกษาแบบดิจิทัลหรือ DSL น้องๆหลายคนที่เข้าไปติดตามอยู่ในเว็บของ e-Student Loan ก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนกระบวนการมีเรื่องของการโหลดมีการสมัครลงทะเบียนอะไรต่างๆนานาเรื่องของทุนนี่นะครับอันนี้ก็เป็นระบบใหม่ที่จะนำมาใช้ในปีนี้แต่เนื่องจากว่ามันอยู่ระหว่างการปรับระบบนะครับของกองทุนกยศส่วนกลางเพราะฉะนั้นน้องๆต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดติดตามได้ที่ไหนบ้างครับตอนนี้นอกจากที่เว็บไซต์ของกองทุนกยศแล้วน้องๆทุกคนสมัครมาเป็นสมาชิกของ Facebook เงินกู้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยนะครับเพื่อจะติดตามอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆนะครับที่จะแจ้งให้น้องๆทราบว่าจะได้เตรียมตัวว่าจะต้องเข้าระบบเมื่อไหร่ต้องเตรียมเอกสารอย่างไรนะครับซึ่งปีนี้เป็นปีพิเศษที่ใช้ระบบของดิจิตอลมาใช้นะครับนอกจากทุนกยศแล้วน้องๆหลายคนก็ยังติดตามต่อว่าเอ๊ะทำไมของหนูไม่มีสำนักไม่มีสาขาตอนนี้นะครับบางหลักสูตรอยู่ระหว่างการปรับปรุงรับรองมาตรฐานตามวงรอบของกระบวนการจัดการเรียนการสอนนั้นมีหลักสูตรบางหลักสูตรที่อาจจะรอสักนิดหนึ่งนะครับในการรับรองของกระทรวงอุดมศึกษาแล้วก็แจ้งไปยังกยศเพราะฉะนั้น ก็จะมีการทยอยทำหลักสูตรไหนที่พร้อมก่อน ก็จะเข้าระบบก่อนส่วนหลักสูตรที่รอรับรองก็รอสักนิดนึงนะครับอดใจรอนิดนึงนะครับนี่คือส่วนที่1ของกองทุนกยศนะครับระหว่างที่มาเรียนที่มหาวิทยาลัย น้องบางคนก็อาจจะได้ทุน ยกเว้นค่าธรรมเนียมค่าเทอมค่าหอพักในทุนต่างๆแล้วนะครับถ้าหากว่ามีปัญหาระหว่างเรียนประสบความเดือดร้อนขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ยังมีอีกหลายทุนมีอีกหลายรูปแบบด้วยการที่ดูแลน้องๆไม่ว่าจะเป็นทุนทั่วไปทุนทำงานพิเศษนะครับ ทุนที่เฉพาะกิจทุนภายนอกอะไรต่างๆนานานะครับก็จะมีการจัดสรรให้ทุกเทอมตามเงื่อนไขแหล่งทุนต่างๆน้องๆก็สามารถติดตามข่าวสารได้ทางเพจเงินกู้กยศนะครับนี่เป็นเรื่องที่1เรื่องทุนให้มั่นใจว่า มาเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยจะไม่มีใครต้องออกเพราะไม่มีเงินเรียนท่านอธิการบดีสมบัติได้ให้นโยบายชัดว่าบทบาทของพี่ๆที่ดูแลเรื่องทุนก็จะดูแลน้องๆขอให้น้องแจ้งเข้ามาเดินเข้ามาหามาบอกว่าติดขัดเรื่องอะไรอยากจะให้ช่วยอะไรนะครับก็เรื่องแรกคือเรื่องของเงินกู้หรือทุนการศึกษานะครับเรื่องที่2ครับหากว่ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้มาอยู่ที่นี่แล้วมาเรียนออนไลน์หรือมาเรียนในภาวะปกติแล้วเจ็บไข้ได้ป่วยต้องทำยังไงศูนย์การแพทย์จะได้แจ้งเรื่องสิทธิ์ต่างๆแล้วแต่มหาวิทยาลัยก็ดูแลเรื่องของสิทธิประกันอุบัติเหตุนะครับโดยจะมีวงเงินคุ้มครองถ้าเป็นน้องๆบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทุกกรณีนะครับครั้งละไม่เกิน 12,000 บาทนะครับแต่ถ้าเสียชีวิตก็คงไม่อยากให้ไปถึงขั้นนั้นนะครับก็ 100,000 คุ้มครอง 120,000 บาทนะครับรายละเอียดต่างๆก็เดี๋ยวจะได้แจ้งให้น้องทราบว่าสามารถจะนำหลักฐานมาเบิกที่ส่วนกิจการนักศึกษาได้นะครับก็เป็นการดูแลเรื่องสิทธิรักษาพยาบาลแต่สำหรับการรักษาเจ็บป่วยทั่วไปเนี่ยนะครับที่หอพักก็มีหน่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นมียาสามัญประจำบ้าน ไปที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ก็ดูแลน้องอยู่ระดับหนึ่งนะครับตามสิทธิ์ต่างๆไม่ว่าจะใช้สิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ข้าราชการแต่อย่างที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ได้แนะนำแล้วว่าถ้าน้องๆย้ายมาอยู่ที่หอพักก็อยากจะแนะนำให้ ย้ายสิทธิ์การรักษาพยาบาลหรือบัตรทองนะครับมาใช้สิทธิ์ที่ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ด้วยเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษาพยาบาลของน้องๆทุกคนนะครับก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วงนี้ ตามหลักของเว้นระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับนี่คือเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาลครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญในการมาเรียนที่มหาวิทยาลัยคือเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดที่พักหอพักไว้รองรับน้องๆปีหนึ่งทุกคนโอกาสที่จะมาเรียนมหาวิทยาลัยก็เป็นช่วงเวลาสำคัญในการพัฒนาตัวเองการอยู่ร่วมกับผู้อื่นแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นนโยบายของมหาวิทยาลัยจัดให้น้องปีหนึ่งทุกคนนะครับให้มาอยู่หอพักภายในมหาวิทยาลัยซึ่งทางศูนย์บริหารทรัพย์สินก็ได้แนะนำเรื่องของหอพักต่างๆไปแล้วนะครับทีนี้การมาอยู่หอพักก็มีหลากหลายนะครับมาจากหลายครอบครัวมาจากหลายท้องถิ่นก็ได้มารู้จักเพื่อนใหม่มาปรับตัวใช้ชีวิตร่วมกันนะครับก็จะเป็นโอกาสในการได้เรียนรู้การทำงานร่วมกับผู้อื่นการใช้ชีวิตร่วมกัน หอพักวลัยลักษณ์ก็จะต่างกับหอพักอื่นๆตรงที่ไม่ได้เป็นที่หลับที่นอน อย่างเดียวแต่ที่นี่จะเป็นที่บ่มเพาะปลูกฝังค่านิยมปลูกฝังหลายๆอย่างที่จะพัฒนาน้องให้มีทักษะชีวิตให้เป็นคนดีและคนเก่งนะครับนั้นกิจกรรมที่หอพักก็จะมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรูมเมทกิจกรรมประหยัดพลังงานได้เรียนรู้หลักการ5สการทำงานจิตอาสาหรือกิจกรรมต่างๆที่หอพักสนับสนุนนะครับภายใต้การพัฒนาที่หอพักมีความสะดวกสบายทางด้านกายภาพ การสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในหอพักนะครับแต่เรื่องของระเบียบหอพักเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรมาใช้ได้บ้างต้องมีกฎระเบียบกติกายังไงน้องๆก็คงจะได้รับฟังการปฐมนิเทศวันที่มาอยู่หอพักนะครับพี่ๆที่ปรึกษาก็จะแจ้งให้ทราบว่า น้องๆก็ต้องมีกติกาอะไรบ้างที่สำคัญที่แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียว มีเรื่องของการลดมลภาวะ ลดอุบัติเหตุเพราะน้องปีหนึ่งทุกคนที่นี่ก็จะมีรถไฟฟ้าให้บริการนะครับนั้นมหาวิทยาลัยก็ไม่อนุญาตให้นักศึกษาปีที่ 1นำจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์มาใช้นะครับแนะนำเอาจักรยานมาใช้เลยครับที่นี่น่าปั่นบรรยากาศดีมากมีทางจักรยานด้วยนะครับสำหรับปีหนึ่งย้ำนะครับไม่อนุญาตให้นำรถจักรยานยนต์มาใช้นะครับใช้รถไฟฟ้าได้เลยนะครับเรื่องของหอพัก เรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าน้องอยู่หอพักที่ จ่ายค่าไฟฟ้าเองก็สามารถจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาได้หลายอย่างแต่ถ้าเป็นห้องพักรวมนะครับที่เหมาค่าน้ำค่าไฟอยู่ในค่าหอแล้วนี่นะครับ ก็จะต้องไปศึกษาว่าเครื่องใช้แบบไหนที่ใช้ไม่ได้นะครับอย่างเบื้องต้นเลยอย่างพวกโน้ตบุ๊กอุปกรณ์การเรียนเครื่องพัดลมอะไรอย่างนี้เป็นต้นพื้นฐานเนี่ยก็นำมาใช้ได้นะครับศึกษารายละเอียดได้จากเพจหอพักม.วลัยลักษณ์นะครับน้องๆครับอีกเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะมาแนะนำนอกจากเรื่องของทุนการดูแลรักษาพยาบาลการใช้ชีวิตที่หอพักแล้วนะครับปรัชญาของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มุ่งหวังที่จะสร้างนักศึกษาให้เป็น คนดีและคนเก่งน้องเก่งเรื่องวิชาการเก่งเรื่องศาสตร์วิชาต่างๆแต่การเรียนรู้นอกห้องเรียนที่จะปลูกฝังให้น้องเป็นคนดีนั้นก็จะมีเรื่องของกิจกรรมนักศึกษาเป็นเครื่องมือในการพัฒนานักศึกษานะครับที่นี่ก็เลยมีระบบคะแนนความดีหรือพาสปอร์ตความดีการเรียนในห้องเรียนได้เกรดวิชาตามหลักสูตรจบ ยังไม่พอนะครับ จะต้องทำคะแนนความดีให้ได้100คะแนนคะแนนความดีคืออะไรครับก็คือการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาให้มีหลักค่านิยม4ประการ 1. กตัญญู 2. รู้วินัย 3. ใจอาสาและ 4. มีภาวะผู้นำนะครับซึ่งน้องๆก็สามารถจะเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ได้ที่มหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของชมรมของสำนักวิชาของหอพักหรือจะจัดกิจกรรมโดยน้องๆเองนะครับหรือการเป็นกรรมการต่างๆกรรมการชมรมกรรมการสโมสรกรรมการสำนักนะครับกรรมการองค์การหรือสภานักศึกษานะครับหรือการไปแข่งขันได้รับรางวัลต่างๆก็สามารถจะนำมาเทียบค่าคะแนนความดีได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นน้องก็ต้องศึกษาว่าเรื่องคะแนนความดีก็จะมีเกณฑ์อีกครับด้าน วินัย ก็อย่างน้อยต้อง20คะแนนนะครับเรื่องของกตัญญู20คะแนนพัฒนาผู้นำ20คะแนน และใจอาสาไม่น้อยกว่า40คะแนน รวมแล้ว100คะแนนนะครับจึงจะผ่านเกณฑ์การจบการศึกษาน้องสามารถจะติดตามได้ที่ Student Passport คนดีนะครับทั้งหมดนี้ข้อมูลจะอยู่ในเว็บไซต์ของส่วนกิจการนักศึกษานะครับซึ่งจะตามรายละเอียดได้ทุกเรื่องนะครับพี่แนะนำมาทั้งหมดอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำน้องๆก็คือหากน้องๆมีปัญหามีความเครียดไม่รู้จะปรึกษาใครนอกจากมีอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วเนี่ยส่วนกิจการนักศึกษาก็มีบริการ Smile and Smart Center นะครับน้องๆสามารถจะเข้าไปติดตามในที่นั่นได้มีเรื่องของการให้บริการแบบทดสอบจิตวิทยา การให้ข้อมูลนะครับต่างๆเกี่ยวกับการปรับตัว หรือจะมีความปัญหาอยากจะปรึกษานักจิตวิทยาก็เข้าไปปรึกษาได้ สามารถจะแชทไลน์เข้าไปได้นะครับ มีบริการต่างๆ Tutor Center ก็มีบริการให้คำปรึกษาติวเตอร์ออนไลน์นะครับ ทบทวนวิชาออนไลน์ ก็ติดตามได้ที่ Tutor Center นะครับครับที่พี่พูดมาทั้งหมดหากน้องๆ มีประเด็นคำถามเพิ่มเติมก็สามารถจะติดต่อไปได้ที่เว็บไซต์ของส่วนกิจการนักศึกษาที่นั่นก็จะมีรายละเอียดไว้ครบถ้วนนะครับ เข้าไปศึกษาเรียนรู้หรือจะติดต่อตามช่องทางต่างๆ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุน เรื่องรักษาพยาบาล เรื่องหอพัก เรื่องคะแนนความดี เรื่องกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ พี่ก็หวังว่าการมาเรียนที่วลัยลักษณ์ก็จะทำให้น้องทุกคนมีความสุข พี่ๆส่วนกิจการศึกษาทุกคนพร้อมที่จะดูแลน้องๆทุกคนให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในการเรียนนะครับ สวัสดีครับ